กู้เบ็ดกันเลยครับบัดนี้ อึ๊บ โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะครับ เห็นหมอกบ่ หมอกนำปลายข้าว อันนี้ก็หยดน้ำ นี่ครับ โอ้โห ก็นี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยามเช้า <laughs> เช้าตี 5 เท่าใด ตี 5 สิ 6 โมงครับ สิ 6 โมงแล้วล่ะ ออกมาสวย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเฮา สิเป็นจั่งใด ได้ลุ้นบ่ แต่เก่ามันต้องยามสองรอบครับ ต้องยามสองรอบ ว่าปลามันสิกินช่วง 4 ทุ่มแหน่ ตี 1 ตี 2 แหน่ มื้อนี้ยามรอบเดียวพอ นี่มีคนยามให้อยู่ดอกติ <laughs> ครั้งแรกครับ เหยื่อหล่อน หลังแรกเหงียร่อน หลังต่อมา เป็นไง เงียบกิ๊บ โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน กูมาหลายหลังนะครับ แล้วนี่ น่าจะถือครับ นี่ เกี่ยวกับเขาลุ่มอุ้มอยู่ ถืออีที โอ้โห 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 เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ โอ้โหหักหักหัก ตัวแรกครับตัวแรก ง่ายเติบ นะครับ โอ้โห ว่าแม่นสิบ่ได้แล้วตอนเช้า <laughs> ครับโอ้โห ใจของตัว ปุ๊บ มีห้อยหลุด ห้อยหลุดหลายอยู่ครับ <coughs> ร่องรอยการหลุด นี่ยังน้ำคือกระเพื่อม เว้ย ดีใจหมดเว้ยว่ามันป่าถึกเอ้อ มันยังหลายทางนั่น ครับ ปลาถือครับ <laughs> ปลาถือเบ็ด นี่ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยครับผม ปลาตัวที่สอง หลังข้างหน้าครับผม ดินบัวเลย บัวเลยบัวบัว เอ้ยยังไง เฮ้ย เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ อุ้ยอุ้ย นี่ยังอ่ะ โอ้ย โอ้ยกบ โอ้ย กบกบ ว้าย โอ้โห กบติดเบ็ดครับ โอ้โห กบติดเบ็ดกบ กบติดเบ็ดเขียด เบ็ดปลา แต่ก็บ่แปลกหรอกครับเพราะว่าเกิด ปีที่แล้วก็เคยได้อยู่อุ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ เงี้ยเขียดครับโดนกบเขาให้ครับ ไม่ได้เดี๋ยวเบ็ดขาด อู้ อู้ มันโดดมาจากใดนี่ครับ โอ้มันติดสอดปาก คูเฮาอีกต่างหาก คูเฮาอีกต่างหาก ติดปากสอดมาใส่ขา อบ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  บักเอบ บัวย ใหญ่แห้ง โอ้บ่ได้มากอไว้เด้อครับเด้อ <laughs> ป๊าดโถ่ โอ้มุนหมดเลย หญ้ารอบนี้ มุนมาเลยครับ นี่ ยังไงเลย มุนอุ้ยปุยเลย มันก็จริงแล้วล่ะเนาะ มันแห้ง ถึงวัดกบ โอ้ ปวดจังเลยเนาะบัดเนาะ นี่ครับ ติดเข้าปากพี่ เบ็ดหลุดครับ โอ้ หลุดออกมากอขาหนาอีก กระสันนี่บ่อยู่แท้นี่ โอ้ปลาสวบ โอ้ย ปลดบ่ได้แล้วนี่ เวงจีแล้วครับ เสียเวลา เดี๋ยวปลดอยู่บ้านเนาะ อุ้ยบักใหญ่เลย นี่แหละเอาหอยไว้ที่แล้วนี่ เจ้าจังว่าได้ตัวใหญ่ ไปกูเบ็ดกันต่อครับ อีเตเว่นเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ฟึบ เนี่ยสวยๆโอ้โห นอกกล้อง เจ๋งกว่าในกล้องอีกครับผม อ๋อถูก สุดยอดเลย ไปครับ นี่แหละบรรยากาศอีสานเรา เฮ้ย แน่นอนแน่นอน บ่ถือครับดังนี้โอเคครับ ถือเดี๋ยวไทยเบิ่งอีก ถือครับ ขอหน่อย นี่ เดี๋ยวไปปลดมันเป็นแปลนครับ ปลาช่อน้อย ครับผม <laughs> ที่เตเอ็นขึ้นครับโอ้ แบบว่า มันได้ฟินนะครับแบบว่า สูดอากาศแบบว่าให้เต็มปอดนี่ประมาณนี้ ในเมืองเฮ็ดได้บ่บุ <laughs> นี่หยังล่ะนี่ โอ้ เบิ่งครับมุนอุ้ยปุ้ย เบิ่ง โอ้ น่าสิหลุดครับเงียบกิ๊บ นอกจากสิตายค่ะ ครับ เบิ่งว่ามีหยังบ่ มีอยู่ครับมีอยู่ โอ้โห น้ำกระเพื่อมน้ำกระเพื่อมขั้นโยก โอ้นี่เสืออ่ะ นี่ตัวเสือนี่ตัวเสือ งูคือปลาเนาะ ครับ โอ้โหครับ เนี่ย นี่ครับ ปลาคอครับผมตัวงาม ว่าเป็นสีตัวใหญ่ดินมุนหมดไหม
นี่ก็มีความรู้สึกว่าดีสุดครับ ดู <laughs> เบิ่งเอาครับ โอ้ยตัวงามอยู่เด้ เดี๋ยวแต่หัว โกโล ปูหลายแห้ง โอ้ยแย่แย่แย่ มาเบิ่งสองหลังอยู่ต้นยูคาครับผม สิเป็นไง นี่ครับหลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่พูน ทาง ตรงข้ามกันเลย ไปเบิ่งกันเลยครับ หมูตุสุนั่นเอง มีอาการครับมีอาการ โอ้โห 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 เดี๋ยวครับพี่น้อง เอา ครับ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่โอ้โหโอ้โห โอ้โห กำเต็มมือเลยครับ สุดยอด ยังอีกหลังหนึ่งครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งไปรุ่นหลังนี้ครับ มาเบิ่งว่ารุ่นหลังนี้ครับ นี่ยังวะ คือเป็นมุก โอ้ยประคอบ เนี่ยงามตัวงาม เอ้ยเอ้ยครับเอ้ยครับ ตัวงามอีกแล้ว ไม่ได้สิกินเลี้ยแล้วครับมื้อนี้ ปนอยู่ค่าสองหลังถือสองหลังเลย ครับ งาม เรียบร้อย จักตัวแล้วบุจะค่อยไป นับกันครับผม เบ็ดหักด้วยนี่ เบ็ดหักครับ เสียงเลย <coughs> ซุมนี้ เบ็ดซุมนี้ อายุการใช้งานก็ประมาณ 3 ปีนี้ครับ ฤดูกาลที่ 3 แล้วนี่ ไม้ฮวกครับผม ไม้ฮวกแก่เลย แดกป๊าดเลย แล้วก็ชุบเหนียว โอ้ สุดยอด 3 ปีแล้ว เพิ่งมีอาการปีนี้แหละ ปีที่ 3 นี่แหละ โอเคครับ ได้ลุ้นไปเบิ่งกันบัดนี้ สิเป็นจั่งใดต่อ งู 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 พู้นน่ะ พู้นน่ะ งูเด้ครับนี่ เอาคันเบ็ดก่อน นี่ ไปแล้ว ไปอาลาดแล้ว เอ้ย งูครับ พู้น ปากฉีกแล้วมัน ดึงยุบยุบอยู่เว้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีก เรียบร้อยครับ กู้เบ็ดเช้านี้ก็สิปิดฤดูกาลใส่เบ็ดครับผม เฮาใส่มา เฮาเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ล้างน้ำครับ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วมื้อนี้ก็ไปตากแดดอยู่บ้านให้ผมจักครึ่งชั่วโมง เพื่อที่ยืดอายุการใช้งานของคันเบ็ดเฮา ปีหน้าจั่งบ่ได้เฮ็ดใหม่ อันนี้ 2 ปีนะ สองฤดูกาลครับ สองฤดูกาล สามฤดูกาล แกมๆ กัน มาเบิ่งผลงานกันครับอันนี้ อู้ อุ้ย อุ้ย นี่เบิ่งตัวนี้เลย ว้า โคตรกบ มายุ่งติ โอ้ย มากัดคนตอนไหนวะ กับมื้อคืน มื้อคืนเฮาได้ไปแล้ว 10 ตัวเนาะ มาเบิ่งเช้าครับ มาเบิ่งตอนเช้า ได้อีกตัว ก็นับตัวเหลือแต่หัวนำครับผม สอง หนึ่งก็คือตัวเหลือแต่หัวครับ สาม ไว้ต้มให้หมา สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม แปดตัว เก้ากับกบ นี่คือผลงานตอนเช้าครับ ตอนกู้ เบิ่งเอารถตัวนี้ โอ้เอ็นครับ30 ปอนด์ โอเคครับผม อำลาพาจากกันไปในคลิปนี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม อาจจะเป็นการ หางบ่วงหางหยังไปครับปนี้เด้อ ว่านี่ก็โอเคปิดฤดูกาลนะครับ เขามันเริ่มนั่นแล้ว เขาเริ่มมันเริ่มสีทองแล้ว ครับผม